สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พ่อๆ กับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง พ่อน้องแทนลุยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุยสองผัวเมียเลยมื้อนี้ ไผกะมื้ออันที่แม่น้องแทนถ่ายคลิปลงมื้อวานนี่พี่น้อง วางสวกกับคัน ฝนตกน้ำเต็มไฮ่เต็มคันพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มไฮ่เต็มคันก็ตื่นมากะเรือบ่พาลาย เรือบ่ได้ลาย ลุงแน่เพิ่นพู้น นึกหน้าทงไผทงมันติดกันไปเรื่อยๆ พู้น อยู่พู้นเจ้าหนึ่ง อยู่พี้เจ้าหนึ่ง แล้วกะหนาใหญ่
โอ้ย จำนะ
ลูกชายก็ไห้พี่น้องเอ้ย พู้นน้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ป้าเพิ่นฮ้องกะมาดอก ป้าเพิ่นได้แล้วบ่ ผู้ละ 10 มัด ยังบ่ทันได้ดอก
ไปอาบน้ำให้ ถึงนั้นแล้ว ใช่ เออ เดี๋ยวพ่อให้ เดี๋ยวพ่อตีให้ เนาะ เอาเชือกมา
ลูกชายก็บ่ได้ใส่ส่ง ลูกชายก็บ่ได้ใส่ส่งพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่อยากถ่ายปานใด ก็พากันเล่นน้ำเล่นในพู้น น้องมะลิแล้วก็น้องอันนะ อยู่พุ้นนะ อยู่พุ้นนะ ชุเพิ่นนะ สอง สี่ หก แม่แทนหาแบ่งมาให้สองคนก็บ่แบ่งมาให้พี่น้องเอ้ย ชุเพิ่นนะหกคน เจ็ดคน ผู้โพดโพ ลูกชายก็บ่ได้ใส่ส่งพี่น้องเอ้ย เล่นนำพ่อ เฮาก็ได้กะประมาณ 20 ประมาณฮอดแล้วบ่ 30 ยังบ่ทันได้ฮอดซ้ำจักแหละ เพราะว่าแม่แทนน่ะ อันโลกะบ่ไหว
มาละ
สุปะนะเพิ่นได้แล้ว 60-70
หนาว หนาว หนาว
<laughs> สองพ่อลูก ลูกชายก็ส่งบ่ได้ใส่ เตะน้ำจากจาก แม่แทนโลก อันนี้ก็กะแม่แทนอยู่นี่ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าอยู่นี่นะจักมัด โลกง่ายอยู่ปะ
โลกง่าย สบายดีพี่น้อง ฮะก็ได้น้ำนี่นะ คล่องแล้วคล่องอีก
กะผักกาดน้อยเนาะ
ผู้ขาจนหุนหวย
สบายดีพี่น้อง
ฮะก็ได้อันดำมานี่
<laughs> มื้อแรกแหกมาน
<laughs>
ยังบ่ว่าดำนกกา
เออ
อิหยังคือขาดคักแท้เอื้อย
ขาด
เบิดแต่ว่าน้อยหกคนผู้ กะตาดีตาน้อยๆ หนึ่งนี่
มันสิเบิดบ่
โอ้ย เบิด
เลือกขาดก่อน ขาดหัวโกน
ขาดไปหน่อย ได้คือเบิดขาด
ได้แล้วน่ะ
ทางนี้ก็เจ้าหนึ่ง ทางพุ่นก็เจ้าหนึ่ง ทางลุ่มผู้ก็เจ้าหนึ่ง นี่ก็เจ้าหนึ่งอีก นี่ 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 โพดโพ
ยังละยังว่าพากันลุ่มอยู่ไฮ่
ลุ่มอยู่ไฮ่นา มื้อนี้พากันลุ่มกันอยู่ไฮ่นามื้อนี้นะ
ขาเจ้าหุ่นหวยเมื่อวานนี่โอ้ยตายอีกแล้วก็อันนี้ว่าแดดจะแท้
บ่นั่นดอก เมื่อวานนี่โอ้โอ้ทางพุ่นแห้งเรียรอ
ให้บ่แห้งบ่
ทางนี้ก็ธรรมดาก็แห้งอยู่ก็น้ำเต็มให้เต็มคันพู้นแหละ หากตื่นมาแล้วน้ำมันบ่ยัง
กันยังไข่ให้มันยังจัน
มันเป็นเดือนเลยเนาะ
ทางเฮาน่ะไข่กว่าทางบ้านเลยท่าน
บ่ ทางบ้านบ่มีบ่พ้นนะ
มี
มีมันห่างน้ำไปหงก็ทางเฮานะ
มันเต็มให้เต็มคันตอนฝนตกอ่ะบัดฝนเช้าแล้วมันเบิด
บ่
ทางเฮามันยังมีหงนะมันน้ำเห็น
ลูกชายกับพ่อผู้พี่น้องเอ้ยพากันลงไห้ลงหน้ามื้อนี้นะพากันดำหน้าเลยมื้อนี้นะมื้อนี้โลกามื้ออื่นอาจสิได้ดำหน้าแหละมื้ออื่นนะ
เออมื้ออื่นจะดำแล้วพี่น้องเว้ย มันมีพักกันลกกะก่อน
สองผู้เมียฮอดได้กะเอาพ่อเดี๋ยวมึงบ่ทันได้ฮอดแล้ว30มาจับ
อ้ายมึงแห่งบ่ออกไปลกกะบ่ไปหายจะเจ้า
มานั่งโคอยู่ เอาของโทรหาเฮ้ย
โทรไปอันป้าไปบ่ได้เปิดโทรศัพท์กูลืม
เมื่อคืนนี่ก็เพิ่นก็โทรมา เพิ่นน่ะฝนตกแห้งบ่แห้งและน้ำเต็มไร่เต็มคันผู้แลอ้ายเอ้ยว่าทั้งที่คือบ่มีพ้นเพิ่นว่า
เพราะว่าโทษเขาเครื่องเฮาปิดเครื่องเพราะเฮาย่านฝนตกฟ้าลงเขาปิดอยู่ได้
น้องเอื้อก็ไปลำเรื่องมาเจ้าก็เจ้นช่วยจังมา
โอ้ยพาลมเพิ่นตกไปเบิ่งลำเหลืองเสย
ฝนตกหาทุกอยู่ได้ไป ฝนตกเศร้าเงียบสงัดแล้วก็ไป น้องลูกเขียนเฮ้ยบนนักขี่วิบากบ่
น้องนกเขียน
ขึ้นนี่เลย บ่ได้แห้งอะไรได้ บ่ได้แห้งคือทางเฮาได้ ฝนหน่อย
ยังบ่ไปลกกะบ่เพิ่นว่า
เออ
ทอดเลย
เออ
ไปแล้วนี่แต่งงับจังยังบ่แล้วยังนี่แม่ว่ะ
เออ
มันก็ไปปักสอง แล้วเอางานไปก็ไปปักสอง
นี่แต่งาพี่น้อง กินได้ไหนล่ะ
เพิ่นโทร
เที่ยวบ่ทันใจนะให้จะได้อันนี้
โอ้ย มาแต่เช้าๆผู้ใด
อืม
ริ้วมาแล้วก็ชุมเฮายังโลกะชุมเฮาเฮาโลกะอยู่ พอหามก็ลงเบิ่งน้ำน้ำนา
นั่นไงหวยมันอยากดำ
อยากดับนั่นแหละเราก็อยากดับได้หมู่สิแล้วเบิดละเฮ้ย
อืม
ตัวเองพะยังบ่ได้มันปักจะโกก
ให้แม่หาคนงานไปหาใช้ก็บ่ได้ลงหน้าอีกองมื้อนี้นั่น คันอีกองบ่หายไปใช้ก็บ่ได้ไปอีหน้าเตี้ยกะ เออ
จ้าเราเฮาแล้วขาวกว่า
แล้ว บ่ได้ไปดอกเพิ่นว่าถ้าอีกองให้ไปจักสิได้ไปอีกองให้ไปก็บ่ได้ไปเออเขาบ่ไปแล้วก็บ่ต้องให้เข้ามาลดน้อยว่ะ
อ่ะทางนี้ก็เจ้าหนึ่งได้แล้วบ่ได้กลัวแม่น้องแทนน่ะไปเจ้าหนึ่งสามแม่ลูกสิเพิ่นนี่
มันเอาอีกองเป็นใหญ่กะยามันว่ะปล่อยมันลด
บ้านสิฮะบ้านคณะเที่ยงงอมาข้อเข่าแล้วไปเอาน้ำอีกกองพุ่นเลย
โอ้ยเราก็สิไปอัดอันลงก็พอดีแล้วถือกัน
บ่อันนั้นดอกบ่เกี่ยวกันดอก ว้ายมัดกาสุเพิ่นพางามแต่พี่น้องเอ้ยมันดับมันก็ง่ายแล้วนะนี่
งามได้พี่น้องมันกล้านี่พี่น้องเอ้ย
พูน
นี่มาถ่ายอนมกูได้
พูนบัดสิเว้า กะเฮากันนี่แหละ ไปกีบไปกีบนี่หักตัวเองมัดบ่งามแล้วมันบ่งามติ
ว้ายห้าม
โอ้ยคนกับขี้ไล่พี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนขี้ไล่แห้งแห้ง
ว้าย
คนขี้ลายมากะก็ขี้ลายอีก
เอ้ย
ไม่ใช่นี่มาคนงามมากะกะงามได้แม่นพี่น้องเอ้ย
เอ้ย ปากหมา
ดำหน้าซอผู้เมียโลกาซอผู้เมียอีกแล้วพี่น้องเอ้ยต่อยอดต่อยอดอีกแหละ
ทุกคนแหละพี่น้องเอ้ย
บ่ดำจ้อยแม่สิไปดำจ้อย
ฮะ
สักก่อน
กะจังเลยไปแต่กันลาวม่วนเนาะ
โอ้ย
คือสิจ้องกำได้มัน
ลูกชายไปดิเหรอ
กระทามปลาแล่นกัวว่าง่ายหรือบ่ง่ายกันเนาะป้า
ง่ายบ่กะเฮา
หน่วยงานแล้วแต่มันยังน้อยตะเกียบไม่จักแล้ว
ไปโลกเบิ่งในกัวก็คือเก่ามันนั่นแหละ
ข้าวบ่ เออเนี่ย มึงข้าวลกแต่ละบักแทนบักเลยมันว่าอันมึงว่าหนีไปหาเที่ยงมันไม่ได้หาติบ
โอ้ย
มึงอย่า
แต่หันก็ได้แล้ว30ปลายเลย
แน่
มึงได้ชาร์จคลิปเดี๋ยวกู ได้2 4 6 9ยังบ่ฮอด30
บ่ 30 กันยังน้อย
มันก็ได้กล้า
ไปพี่น้องเอ้ยนาอยู่หน้าภายหน้ามัน ผุนทางหน้ากับพ่อกับลูก ว่าสิเอาน้องแทนขึ้นนอนพี่น้องเอ้ยแล้วก็เลย อันว่าสิเอาลูกชายขึ้นนอนแล้วก็สิลงมาโลกา หรือว่าในใดเนาะนี่ก็บ่ทันได้สวยลูกชายก็บ่ทันได้อยากอันนั้นปานใด น้ำก็ พอสมควรเมื่อใดพี่น้อง ความกล้าตายนะ กล้าตาย อันนี้นะเนาะป้า ถามบ่ตายแห้งสิงามนี่เนาะ อันนี้ผัดตายมึงเนี่ยนะตายแล้วตายเลยได้เนาะป้านี่
เออมันกูยังว่าบ่คืนกูยังมือคืนนะทอน
ฮะ
กูบ่คืนเนี่ยบ่มันหย่อลงนะ
นี่แหล้วนี่ตายนี่นะเจ้าว่ามันคืนตีนี่นะมันบ่ได้คืนได้นี่นะ
เออนักกูกันนั่นนี่แหละมันบ่คืนนะ
ก็แน่นั่นแหละกันยังว่ามันบ่ได้คืนได้แน่นี่นะ
เรือหน้าอยู่ดอกทอน
โอ้ยหายานบ่พอหน้าผู้ป้าเอ้ย
มันดับไม่ใช่แน่
ข้าวเจ้าก็จะสิใส่เขาใส่
เขาใส่ข้าเจ้ามึงนะ
เด้นี่
ไม่ใส่
ตาอันนี้เด้นี่ตาเทิงนี่
กูเบิ่งคือข้าวเตี้ยข้าวเตี้ยแดง
พ่อน้องแทนนะใครแน่แต่เพิ่นโลกะไว้พี่น้องเอ้ย ก็อาศัยพ่อน้องแทนแม่เมียกะไว้หักบ่ไว้เท่าเพิ่นหั้นนะ เบิดมื้อเท่าค่ำก็สิบ่ได้บ่ร้อยปลายหั้นนะซอผู้เมีย
นี่
ก็ ฝากให้กำลังใจในเนาะทั้งอัน FC ทุกๆท่านทั้งฝั่งลาวทั้งทางฝั่งไทยเนาะและก็ทั้งต่างประเทศถ้าพุ่นก็สองผู้เมียแล้วก็มีลูกน้อยสองคน แห่งก็เต็กกว่าเฮาอยู่ เฮาก็สิไข่กว่าเขาเพราะว่าลูกเฮาก็ใหญ่แล้วป้าไว้เล่นตามมันหมู่ตามครูลูกเพิ่นน่ะผู้หญิงสองคน ผู้หนึ่งน่ะ3 ปีปลายผู้หนึ่งน่ะปีปลายบ่ ก็สิประมาณนี้แหละ แม่แทนก็ เนาะบ่มีหยังละเว้าหลายเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละดีใจพี่น้องเอ้ยได้ดำนาแหละ คิดว่าสิเข้าพรรษาผู้จะสิได้ดำนา ก็ มืดฟ้ามืดพ้นเมื่อวานนี่เนาะ FC เพิ่นน่ะแม่แทนพาลูกชายขึ้นเทินเพิ่นว่าอีกเดี๋ยวอันฝนตกน้ำท่วมได้ว่าซะโอ้ยมันท่วมโลดพัดแต่เกิดมาอยู่บ้านแม่แทนบ่เคยน้ำท่วม กะบ่เว้าหยังหลายนะพี่น้อง ผู้ลูกชายกับพ่อกะพากันอันนั้นอยู่ FC เพิ่นว่าพ่อน้องแทนน่ะเป็นโตเล็ก เพิ่นว่าเสื้อก็บ่ใส่ว่าซะ แม่นบ่เฮ้ย แม่นบ่จ้อย ลูกชายก็ยังบ่ได้ใส่ส่ง เห็นแต่ก้น กะถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ นะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดเข้ากดรับชมช่องน้องแทน ฝากให้กำลังใจแม่น้องแทน แล้วก็ครอบครัวเฮาเนาะ ลาเลยเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย